ไทยตายฮักจาฮานันใส่
เพลงทั่วไปอ่ะ
ทั่วไปด้วยเหรอใส่กินถอกด้วยนะเพลง
เคยร้อง
ใส่ใจได้เข็ม
ไม่ใช่
กูตอนแรกกูคิดว่าใช่ต้องใส่อ่ะแต่พอเจอถอกไม้ไม่ใช่อ่ะ
ร้องไง
เสียเงินทองไม่ตาย
เสีย
เสีย สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
สวัสดีครับ
พบกับรายการร้องตาม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ทายเพลงจากภาษาคาราโอเกะ
คาราโอเกะครับผม
อี พี สามเข้าไปแล้ว อี พี แรกล้านวิว
อ่า
อี พี สองล้านวิว
อ่า
อี พีสาม
สองล้านวิว
โอ้โห
โอ้ ย
วันนี้มากับทีม Let It Be
เบบี
Let It Be เป็น
ไอ้ทีมเราชื่ออะไรวะ
เออว่ะ
ตะโกนเข้ามาเลย
Street Boy in the Bangkok in the world
คนละห้าเพลงแล้วกัน
คนละห้าเพลง
แต่ว่าเพลงไทยเหมือนเดิม
จะเพลงไทยหรือเพลงดังก็ได้หมด
เฮ้ย
Everything Freestyle อ่ะ
อืม
โอเค
พร้อมยังครับเพลงแรก
พร้อมครับ
กูรู้จักไหมเพลงนี้
รู้กูรู้จักเพลงนี้เพราะมึง
อ่า
เฮ้ยใบ้อ่ะใบ้ไม่ได้ไม่ได้
สีหน้ามึงดูกังวลนะ
อ่าเพลงแรกครับผม
ปุ๊บ
แค่ใจข้างในยังคิดถึงยังไม่เธอ
ยังไม่จุดจุดจุด
ผัว จะทำยังไอโกไม่รักไอโกไม่แคร์เย
สักวัน
โอ้
แต่ใจข้างในยังคิดถึง ยังไม่ลืมเธอได้เลย สักวัน
แต่ใจข้างในยังคิดถึง
แอบหวังของ Anatomy Rabbit ครับผม เย่เลยเหรอ
จะทำยังไอ จะทำยังไอ กูรู้จักปะเนี่ย
โอ้โห
รู้จักดิ
รู้จักป่ะ
มึงร้องอยู่เลยตอนนั้นน่ะ
ผมร้องบ่อยที่หายเลย
ทำยังไงก็ไม่รักยังไงก็ไม่แคร์ไม่เห็นว่าจะมีความหมายเพลงนี้ป่ะ
เอ อ
The Toy อ่ะวายระดา
ทำยังไงก็ไม่รักยังไงก็ไม่แคร์แล้วฉันนั้นต้องทำแบบไหน
อันอันนี้คือไงเหรอ
เออไงกูนึกตั้งนาน
เป็นเพลงของคนที่ยัง move on ไม่ได้ move on ไม่ได้ไม่รู้คืออะไรไปดูคลิปเรา
พจนานุกรรมวันนี้
อ้าวพจนานุกรรม
หรือหรือขึ้นตัวไอไหมตรงนี้พจนานุกรรมวันนี้ขอเสนอพจนานุกรรมวันนี้ขอเสนอคำว่า move on
เพราะงั้นวันนี้เราขอลาไปก่อน
เพลงที่สอง
อ่า
จัดไปอย่าให้เสีย
กูบอกก่อนว่าเพลงเนี้ยกูไม่แน่ใจมึงเปิดมามึงก็รู้แล้วเค
ไอ้สัสหัว
สู้เขา
หัว
เธออินมาทำให้ใครได้รู้สึกดีแล้วเธอก็ไปโอ้ย
จบแล้ว
อยู่กับพี่ลำบางว่าหูว่าน้องจะทวน
เธออินมาทำให้ใครได้รู้สึกดีแล้วเธอก็ไปมันใช่เพลงที่กูจะคิดคิดหรือเปล่าวะเนี่ยเข้ามาทำให้ใครได้รู้สึกดีแล้วเธอก็ไปแต่มึงเขียนผิดใช่ไหม
กูออกตัวแล้วไงว่ากูไม่เป็นอ่ะ
อยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะทนลุยวิตองมีแต่นี่ก้อนโต เพลงทนของสไปซ์กับกายจีจี
อยู่กับพี่น้ำมันลำบากนะหรือว่าน้องจะทน
เย้
ช่วย
ชื่อเพลงว่าดอกไม้ไฟของเมอร์
มาทำให้ใครได้รู้สึกดีแล้วเธอก็ไปเธอมาขโมยรอย
ทำไมเขียนว่าเป็นอินนะ
ก็เขียนเข้ามาไม่เป็น
เข้าก็ต้องพยายามแบบอาร์ตอ่ะ ศูนย์จุดห้า
ศูนย์จุดห้าเหรอ
ศูนย์จุดห้า
เพลงที่สามครับอาร์ตเฉย
เฮ้ยมึงเลือกเพลงมาเข้าแก๊ปอยู่นะเว้ย
ใช่ไหม
เออโอเคแล้วอาร์ต
คุณหนักใจว่ะ
ไปครับ
พวกถูกพี่ทนนี้ต้องหายใจโอ้ยจะจบแล้ว
ปึ้ง
ใส่กินทอกไม้ไทยตายฮักจาฮานัน
เพลงทั่วไปอ่ะ
ทั่วไปด้วยเหรอใส่กินถอกด้วยนะเพลง
เคยร้องด้วย เคยร้อง
ถูกพี่คนที่ของหาให้ของซ้ำเป็น
ทำไมมันเพลงอีสาน
ใส่ใจได้เข็ม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่
กูตอนแรกกูคิดว่าใช่ตรงใส่อ่ะแต่พอเจอถอกไม้ไม่ใช่
เพลงอะไรวะ
เพลงตายทั้งเป็นแต่กูท่อนแรกไง
ร้องไง
เสียเงินทองไม่ตาย
เสีย
เสียเงินนี่กูเขียนไม่ค่อยเป็นเงินเงิน
กิน
เสียเงินทองไม่ตายหากจะหามันคงไม่สายแต่ถ้าเสียเธอไปจะตาย
พี่ตอนนี้ต้องหาให้เจอ
เป็นนายก
ใหญ่เหมาะสมเป็นของขวัญให้เธอ อาวรณ์ของ poly cat
มันจะทนไม่ไหวฉันรู้ว่าเธอจะยิ้มแบบไหน ตอนคนที่เธอ
ข้อนี้ผมให้ ศูนย์จุดห้า ฮะ
ทำไมอ่ะ
ก็ชนะไงได้ ศูนย์จุดห้า ข้อนี้
ใส่กินท็อกไม่ตาย จะฮะมันคงไม่ตาย
ผมถือว่าผมไม่ให้คะแนน
เพลงที่สี่
ผมรู้เลยผมรู้เลยเนี่ย
ใช่เหรอ
ขี่โอ้โหง่ายแบบ
เอาว่ะไว
ผิวผิวตอนนี้สบประมาณเงินไปทีนึง
ถ้าเธอรักฉันจริงได้โปรดทิ้งฉันไปเดินหนีฉันไปให้ไกล
อ่า
อุ้ยจัดเต็ม
ครับคนบางคนครับไว้ในใจไม่เปล่าคำสุดท้ายตัว N หรือ W ครับ
P A W
แอบภาวนาให้เป็นตัว N อยู่นะ W นี่จับยากเลยเลย
เธอรักฉันจริงได้โปรดทิ้งฉันไป ได้โปรดเดินหนีฉันไปให้ไกล Three Man Down ถ้าเธอรักฉันจริง
ถ้าเธอรักฉันจริง ได้โปรดทิ้งฉันไป
ผมให้สองคะแนน สี่ข้อสี่คะแนน
กับคนบางคนเก็บไว้ในใจไม่เป็นเพลงเฮียอะไรวะ
อ่ะลองมา
อ่ะเอากูยอม
ยอม
กับคนบางคนเก็บไว้ในใจไม่พอ
ไม่พอ
ไม่พอนะ
พอนะ เก็บไว้ในใจไม่พอ
ของใครอ่ะ
มายาลาบกับ three man down
คนบางคนเก็บไว้ในใจไม่พอ
ไม่ได้คะแนนครับ
ไอ้เหี้ย
แล้วข้อสุดท้ายต้องได้นะเว้ย
เพลงสุดท้าย
ท้ายครับ
กูบอกให้เพลงนี้กูก็ไม่แม่นเนื้อเหมือนกัน
เพลงนี้กูรู้
โอเคแหละอาร์ตกูว่านะ
จัดเต็มให้กูเลยอ่ะ
เออ
ลืมตาขึ้นมาไอ้พาโนะ
บ้านพี่สกลตอนนี้น่ะหนาวแล้วน้องตอนนี้น่ะหนาวยังพี่คิดถึงไม่ถูก
กูเขียนถูกปะ
กลับแรกว่ากู
ตักใส่ใจคนอยู่ปังเลยคนทุกใจปังปัน
เอ้าไอ้เหี้ยหายไปนี่หว่า
ชิบหายแล้วมีอะไรหายไปไม่รู้เนี่ย
ไอ้เหี้ยหาย หายไปด้วยไอ้เหี้ย
บ้านพี่สกลตอนนี้น่ะหนาวแล้วบ้านน้องทางนั้นน่ะหนาวยัง
เออ
ทุกเสียใจแน่เลยกูว่าไม่ใช่สายแม่งหลอกแล้วกูเริ่มจับทางได้แล้ว
เริ่มเรียนรู้
ชื่อเพลง
แล้วร้องไงต่อ
โห
สกลนครหนาวแล้ว
ผิดฮะชื่อเพลงชื่อว่าบ้านพี่สกลหนาวแล้ว
บ้านพี่สกลตอนนี้น่ะหนาวแล้วบ้านน้องทางนั้นน่ะหนาวยังพี่คิดถึงกันอีกแล้ว
ถือว่าตอบเพลงผิด
แต่ร้องได้
ถือว่าได้อยู่
อ๋อได้อยู่
ถือว่าได้ ศูนย์จุดห้า
เพลง
ทุกเสียใจทุกคนเคยเสียใจอยู่บ้างเลย
เฮียรู้สึกแย่ตัวเองเหมือนเพื่อนอ่านเหี้ยเนี่ยเธอใส่ใจคนอยู่เป็นร้อยคนถูกใจเธอนับพันไม่ได้ urboy tj
เธอใส่ใจคนอยู่เป็นร้อยคนถูกใจเธออยู่นับพันช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้
แล้วแปรงฟันคืออะไร
เป็นพัน
อ๋อเป็นพัน
เป็น
เป็น
อ๋อแปรงฟัน
ห้าข้อได้ไป สี่จุดห้า คะแนนครับ
เป็นพัง
สอง สองเต็มห้าเอาคะแนนคนใบ้ก่อนนะครับ
สองเต็มห้า
อ่า
ผมเอาเต็มห้าแล้วกันผมให้สี่
อุ้ยเยอะเยอะ
โอ้โห
ผมให้สาม
ทำไมวะเพื่อน
ไอ้อาร์ตให้สี่
ส่วนคะแนนคนไทยร้องก็เพราะ สองจุดเจ็ดครับ
โอ้โห โอ้คุณชนะนี่หว่า
เต็มห้าผมให้สาม
โอ้โหดี
ไม่พยายามเข้าใจ
อ๋อไม่ได้ปรับตัว
กลับกลายเป็นอาร์ตที่ต้องพยายามอยู่คนเดียว
มึงฟังกูนะ มีพี่ต่อไปนะ มึงไปกู้คนอื่น
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราชาวช็อกโกบอยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีคร
ครับ สวัสดีครับ
คัรับ
บ